ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากค้นพบประโยชน์ของพลังธรรมชาติแล้ว ชิงสุยเต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจว่าในอนาคต หลังจากที่ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน ปราณศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะยิ่งใหญ่และมีประสิทธิภาพที่สุดในสวรรค์และโลก ชิงสุยได้ฝึกฝนไทเก๊กไม่กี่รอบในลานประลองกลางก่อนจะค่อยๆเลือนหายไปที่ยอดเขาของคฤหาสน์สมบัติหลิงเซียว เขาตัดสินใจที่จะมองไปรอบๆที่บริเวณหอตำราเทวโลก ที่อยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดของคฤหาสน์สมบัติหลิงเซียว ซึ่งตั้งอยู่อย่างปลอดภัยบนเทือกเขาเทวโลก จากการประลองเมื่อทำให้ทุกคนวังเทวโลกนั้นรู้จักชื่อของเขา แม้ส่วนมากจะไม่เคยเห็นชิงสุย แต่พวกเขาก็รับรู้ถึงทักษะต่อสู้ที่ทรงอำนาจ มีคนบอกว่าเขานั้นเป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวไร้ความปราณีและรักษาสัจจะหลายคนรู้ว่าเขานั้นเป็นสาวกหนุ่มที่โดดเด่นของคฤหาสน์ดาราจันทรา ที่เพิ่งประกายดังดาวหางในเมื่อวานนี้ การคงอยู่ของเขาเป็นภัยคุกคามที่สำคัญอันใหญ่หลวงของคฤหาสน์อื่นๆหลายๆคนเริ่มกังวลด้วยความกังวลว่าชิงสุยจะสร้างปัญหาให้พวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงให้ความสนใจที่ชิงสุยเป็นพิเศษ เขาอาจจะเป็นม้าสีดำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยปรากฏในการประลองสาวกในปีหน้า เมื่อเทียบกับคฤหาสน์อื่นๆ คฤหาสน์ดวงดารานั้นมีความสุขที่สุด มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันอาจเป็นเวลาที่พวกเขาจะได้เรียกคืนศักดิ์ศรีของพวกเขาอีกครั้งและทำให้คฤหาสน์ดาราจันทรากลับมายิ่งใหญ่ดังเก่า ตอนนี้หลายคนจะมาที่คฤหาสน์ดาราจันทราความหวังว่าจะได้เห็นชายคนหนึ่งที่ชื่อชิงสุยอย่างไรก็ตามชิงสุยมักจะออกไปข้างนอกเพียงแค่ช่วงเช้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถพบเจอเขาได้ คนที่มาจากคฤหาสน์ดาราจันทราจะสามารถพบเขาได้เนื่องจากพวกเขารู้จักนิสัยของชิงสุยดีและสามารถพบเขาในตอนเช้าที่ลานประลองกลางเท่านั้น ชิงสุยมาได้ที่คฤหาสน์สมบัติหลิงเซียวอย่างรวดเร็วทุกครั้งที่ ชิงสุยได้เห็นคำทั้งสี่คำนี้จะมีพลังลึกลับในตัวเขาซึ่งอาจได้รับอิทธิพลจากจิตใต้สำนึกในภายในใจของเขา เขาได้เดินผ่านลานของคฤหาสน์สมบัติหลิงเซียวและเดินข้ามไปลานประลอง ชิงสุยคิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาออกจากคฤหาสน์ดาราจันทรา หลังจากที่มาที่วังเทวโลกเป็นเวลานาน ลานสาธารณะของคฤหาสน์สมบัติหลิงเซียว มีขนาดใหญ่กว่าคฤหาสน์ดาราจันทรา อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามประลองขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางลานสาธารณะมันมีความยาวกว่า 50 เมตรและสูงกว่า 5 เมตรโดยมันทำมาจากเสาหินขนาดพิเศษจำนวนมหาศาล ลานสาธารณะนั้นมักจะแออัดไปด้วยหญิงสาวมากมายที่แตกต่างกัน มันเป็นฉากที่มีเสน่ห์อย่างมาก มันเต็มด้วยความนุ่มนวลและความสง่างามของพวกเธอ ชิงสุยได้วิ่งผ่านฝูงชนด้วยความเร็วที่ไม่เปลี่ยนแปลง ชิงสุยได้เดินผ่านโขดหินและตามเส้นทางบนภูเขาที่ไม่กว้างมากและคดเคี้ยวแต่เขากลับไม่พบเจอใครอื่นเพราะนี้เป็นพื้นที่หวงห้ามที่สำคัญของราชวังเทวโลกนอกเหนือจากเวลาที่กำหนด คนส่วนใหญ่จะถูกห้ามไม่ให้ใช้เส้นทางนี้ หลังจากเดินไปไกลชิงสุยพบศาลาเล็กๆที่ด้านข้างของถนนซึ่งมีชายสองคนกำลังดื่มชาและเล่นหมากรุกอยู่เพียงแค่มองเข้าไปแค่ชั่วขณะ ชิงสุยก็รู้ว่าชายสองคนนั้นเป็นที่สาวหลักของราชวังเทวโลกพวกเขานั้นเป็นสังฆราชของที่นี้ อากาศรอบตัวคนชราสองคนนี้เต็มไปด้วยความลึกลับและทรงพลังอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดคือชิงสุยยังไม่สามารถตรวจสอบการบ่มเพาะของพวกเขาได้ ชายชราคนหนึ่งหันหน้าไปทางชิงสุยแล้วเหลือบมองไปที่เขาอย่างไร้จุดหมายและจิบชาของเขาราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมากรุกสีขาวในมือขวาของเขาได้ถูกวางลงไป ทันใดนั้นสายตาของชายชราที่จ้องมองมาที่เขา ทำให้เขานั้นความรู้สึกแปลกๆราวกับว่าเขายืนเปลือยกายอยู่ข้างหน้าเขา เขามีรูปลักษณ์ที่เยือกเย็นและดูใจดี แต่บรรยากาศที่ถูกปล่อยออกมารอบๆตัวเขาทำให้ชิงสุยรู้สึกกระวนกระวายใจ ยังมีเฒ่าประหลาดแบบนี้อยู่ในวังเทวโลกอีกกี่คน ทุกคนนั้นเป็นดังสัตว์ประหลาดมีสัตว์ประหลาดเช่นนี้อยู่ในนิกายอื่นๆหรือตระกูลต่างๆมาเท่าไรในมหาทวีปเมฆามรกตมีเหตุผลอะไรที่พวกเขายังคงอยู่และปกป้องวังเทวโลกแห่งนี้หรือในตระกูลระดับสูงอื่นๆ ชิงสุยได้เดินผ่านได้อย่างราบรื่น เขารู้ว่าชายชราได้สังเกตเห็นเขาและนั่นแสดงว่าชายคนนั้นได้ค้นพบเหรียญตราของราชวังเทวโลก เท่าหูเด็กหนุ่มคนนั้นผ่านเข้ามาได้ยังไงกัน ชายชราหน้าขาวที่ไม่มีหนวดเคราคนหนึ่งที่เพิ่งเห็นชิงสุยได้ถามออกมาอย่างลวกๆเจ้าไม่ได้คำตอบอีกหรือชายชราที่มีผมสีขาวคล้ายๆกันแต่เขานั้นหนวดเครายาวก็หัวเราะออกมาขณะที่ส่ายศีรษะของเขา เด็กหนุ่มที่หล่อเหลาคนนั้นถึงแม้ว่าเขาจะมีศักยภาพที่ถูกฝังอยู่ลึกๆดังเปลวเพลิงนั้นจะเผาผลาญไปถึงสวงสวรรค์แล้วในที่สุดมันก็จะแผ่เผาทุกๆสิ่งสงสัยจริงๆว่าเขานั้นจะนำโชคดีหรือโชคร้ายมายัง ราชวังเทวโลกชายชราคนแรกแรกเริ่มหัวเราะหมากรุกสีขาวได้ถูกวางลงบนกระดานมันได้ป้องกันโจมตีชายอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเท่าหู 55 ข้ารู้สึกได้ว่ามีพลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุดในชั้นฟ้าและแผ่นดินอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มคนนั้นดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นต้องกังวลไป นอกจากนี้เด็กหนุ่มคนนี้ยังแสดงให้เห็นว่าเส้นทางในอนาคตของเขานั้นจะดำเนินไปโดยไม่ราบรื่นแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะกีดขวางเข้าไว้ได้ เราเพียงแค่ต้องรอดูว่าราชวังเทวโลกของเราจะดีขึ้นเพราะการดำรงอยู่ของเขาหรือไม่เท่านั้นชิงสุยก้าวขึ้นไปบนบันไดหินอ่อนมันนั้นค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้น ช่วงเวลานั้นเขารู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่ระดับสูงยิ่งกว่า สภาพและความรู้สึกมหัศจรรย์ในตอนนี้มันสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งภายในจิตที่อ่อนโยนของเขาอีกครั้ง ครั้งแรกคือสงบนิ่งดังภูผาจากนั้นเขาก็สามารถสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างได้เล็กๆน้อยๆจากโลกนี้ มันเป็นสภาพภายในจิตใจของเขาราวกับวิญญาณของเขาได้ถูกชำระในทันที ชิงสุยหันไปรอบๆและพบว่าเขาได้มาถึงที่จุดสูงสุดของบันไดหิน มันเป็นอะไรที่รู้สึกเหลือเชื่ออย่างมาก หลังจากที่มาถึงยอดเขาแล้วชิงสุยตระหนักได้ว่าแทบนี้ไม่มีใครอยู่เลยและไม่มีใครที่คอยตรวจสอบเขาอยู่เลย มีเพียงหอศิลาขนาดใหญ่ในระยะไกลเท่านั้น มันนั้นสูงเพียง2ชั้นและสีเทา มีคำง่ายเขียนไว้ว่า หอตำรา อยู่อย่างชัดเจนแต่ไม่สะดุดตาเท่าไรที่ประตูทางเข้ามีคนสองคนยืนอยู่ คราวนี้ชิงสุยได้หยิบเหรียญที่มีเครื่องหมาย หอตำรา แกะสลักไว้ก่อนเข้าไปในหอศิลาที่มีเพียง2ชั้นเท่านั้น เขาได้เดินตรงเข้าไปในนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้ามา การพื้นที่ข้างในนั้นกว้างขวางและดูแตกต่างจากภายนอกอย่างมากมาย หลังจากที่เข้าไป ชิงสุยพบว่าหอศิลานั้นถูกสร้างขึ้นอยู่ใต้ดิน มันเป็นชั้นมากมายที่ถูกสร้างขึ้นอยู่ใต้ดิน จากนั้นเขาก็สังเกตเห็นเงาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ มีคนเพียงไม่กี่คนอยู่นั้นและส่วนใหญ่เป็นคนที่สูงอายุเท่านั้นหลังจากตั้งสติกลับมาได้ชิงสุยได้ตัดสินใจลงไปชั้นล่างหอตำรานั้นเต็มไปด้วยหนังสือจำนวนมากถือบางเล่มจะไม่เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ก็ตาม นี้เป็นนิกายที่แข็งแกร่งแห่งหนึ่งมันนั้นเต็มไปด้วยตำราที่ลึกลับมากมายที่นี้มันหนังสือทุกๆประเภทเก็บรักษาอยู่ ต่างกับนิกายขนาดเล็กและหอตำราประจำตระกูลที่มักจะเก็บตำราศิลปะการต่อสู้บางอย่างไว้เป็นความลับหอตำรามีทั้งหมด9ชั้นซึ่งมี7ชั้นที่อยู่ใต้ดิน ชั้นล่าง3เป็นสถานที่ลับที่ไม่ให้ประชาชนทั่วไปและแม้แต่สังฆราชก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ้าไม่มีคำสั่งของประมุขที่ขั้นที่3เป็นชั้นที่รวบรวมไปด้วยคู่มือศิลปะทักษะการต่อสู้ แต่ส่วนมากจะเป็นทักษะระดับเซียนเทียนที่ลึกลับชิงสุยตระหนักได้ว่าที่นี้นั้นรวบรวบไปด้วยทักษะต่อสู้และทักษะการบ่มเพาะร้อยศาสตราแปรผันทักษะระดับเซียนเทียนทักษะทะลวงภูผอเคล็ดปราณอนันต์เพลงหมัดสำริด เพลงกระบี่พื้นฐานคือมอมเพลงกระบี่พื้นฐานชิงสุยสังเกตเห็นทักษะที่คุ้นเคยและรู้สึกตื่นเต้นและเขาก็ไม่สามารถหยุดยั้งตัวเองได้เมื่อเห็นมันเขาพลิกเข้าไปดูมันชิงสุยรู้ว่าเพลงกระบี่พื้นฐาน มัชนิมถูกเขียนไว้ในนั้นชิงสุยเข้าใจเมื่อได้เห็นมันทักษะการบ่มเพาะนี้อยู่ในระดับที่สูงกว่าเพลงกระบี่พื้นฐานที่ได้เขารับก่อนหน้านี้มันเขียนถึงผสานระหว่างเพลงกระบี่พื้นฐานและเพลงกระบี่ฤทธิเดช สิ่งเดียวที่ชิงสุยไม่เคยคาดคิดคือการผสานกันแบบง่ายๆนั้นจะเป็นทักษะต่อสู้ระดับเซียนเทียนแม้ว่าจะเป็นทักษะที่อ่อนแอที่สุดในระดับเซียนเทียน เพลงกระบี่พื้นฐานมักจะถูกนำมาใช้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการบ่มเพาะมันในอาณาจักรแห่งนี้เขาไม่เคยคิดมาก่อนเกี่ยวกับนั้นทักษะขยะและทักษะขั้นพื้นฐานที่สุดนี้ มันนั้นเป็นแค่ของประดับเท่านั้นไม่สามารถใช้ได้กับอีกฝ่ายแม้ในขณะนี้ชิงสุยรู้ว่าทักษะนี้ได้ยกระดับขึ้นแต่มันยังคงเป็นทักษะต่อสู้ในระดับต่ำยิ่งไปกว่านั้นมันยังเป็นทักษะต่อสู้ที่อ่อนแอที่สุดใน ราชวังเทวโลกดังนั้นจึงไม่มีใครสนใจเพียงแค่ดูมันผ่านไปเท่านั้นเมื่อมองไปที่ความลับภายในที่ลึกซึ้งของนิกายที่ถูกสืบทอดมานับหมื่นปีทักษะระดับเซียนเทียนเป็นระดับต่ำที่สุดที่อยู่ที่นั้นและ ชิงสุยได้เห็นว่าเกือบทั้งหมดเป็นทักษะระดับเซียนเทียนนี่ไม่ได้หมายความว่าวังเทวโลกไม่มีทักษะที่ระดับต่ำกว่าเซียนเทียนหรือแม้ว่าทักษะในระดับที่สูงก็ตามได้ถูกรวบรวมเก็บไว้ที่นี้มานานหลายปี สำหรับทุกคนทักษะระดับสูงสูงไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอไปถ้าไม่มีใครสามารถที่จะเชี่ยวชาญมันได้และเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้นหรือสามารถเข้ากับมันได้ อย่างไรก็ตามหากไม่สามารถเข้าใจและไม่สามารถใช้ทักษะระดับสูงได้ มันก็แค่ของไร้ค่าแม้ว่าหอตำราจะเปิดให้แก่สาวกของราชวังเทวโลกทุกๆคน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะไม่สามารถใช้ทักษะเหล่านี้ได้ มีคนหนุ่มสาวไม่กี่คนที่อยู่ในหอตำราแห่งนี้ หลายคนเดินผ่านมาที่นี่เพื่อไปที่ลงชั้นล่าง ชิงสุยสามารถคาดเดาได้พวกเขาก็เหมือนกับเขาที่ได้รับเหรียญตราตำราจากหอตำราไม่รับอนุญาตให้นำออก มันนั้นอนุญาตให้อ่านได้ที่นี่เท่านั้นหนึ่งสามารถคัดลอกบันทึกจากตำราได้ แต่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ส่งต่อให้คนนอกราชวังเทวโลก ชิงสุยอ่านผ่านเพลงกระบี่พื้นฐานมัชนิมอย่างรวดเร็ว เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่หน้าเท่านั้น เขารู้ว่ามันนั้นง่ายเกินไปสำหรับเขาที่จะเข้าใจ การผสมผสานเหล่านี้เป็นวิธีการที่ตรงไปตรงมาและรัดกุม ชิงสุยผู้ซึ่งประสบความสำเร็จในดินแดนไร้ขอบเขต เขาได้ฝึกเพลงกระบี่พื้นฐานมาหลายร้อยครั้งได้พบข้อดีของการผสมผสานกันระหว่างสองทักษะอย่างมหัศจรรย์ ตัวอย่างเช่นการรวมกันของการฟันและการแทงชี้ให้เห็นว่าชิงสุยนั้นมีวิธีการทำความเข้าใจของเขาเอง แต่เขาก็ได้เข้าใจอย่างแท้จริงหลังจากอ่านเพลงกระบี่พื้นฐานมัชนิมอะไรคือสิ่งที่ตรงไปตรงมาที่สุดอะไรคือความเร็วที่สุดอะไรคือความหมายของคำความสมบูรณ์แบบที่สุดอะไรคือความหมายของคำว่าเหนือธรรมชาติ ของเพลงกระบี่นี้ความสมบูรณ์แบบที่เรียบง่ายนั้นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดเฉพาะคนอย่างเช่นชิงสุยที่ได้ทุ่มเทฝึกฝนเพลงกระบี่พื้นฐานไปสู่ดินแดนไร้ขอบเขตได้ เขาจะสามารถสัมผัสได้ถึงความลึกซึ้งภายใน คนอื่นจะฝึกฝนเพียงแค่แบบรูปแบบและไม่สนใจสาระสำคัญของเพลงกระบี่พื้นฐานเช่นเดียวกับจารึกหิน ที่เพียงชิงสุยเท่านั้นที่เป็นผู้ที่เรียนรู้การเกี่ยวกับทักษะเลียนแบบสัตว์อสูรทั้ง9ชนิดจึงทำให้เขาเข้าใจมันได้อย่างรวดเร็ว นี้ไม่ได้บอกว่าคนอื่นจะไม่สามารถเข้าใจมัน แต่เวลาที่พวกเขาจำเป็นต้องใช้เวลาและความพยายามจำนวนมากเท่านั้น แม้เวลาอาจจะไม่ช่วยให้เป็นตัวบ่งบอกถึงความเข้าใจก็ตาม รายละเอียดที่ลึกซึ้งนั้นความตระหนักเป็นสิ่งจำเป็นอย่าง บางทีอาจเป็นเพราะชิงสุยได้ฝึกฝนเพลงกระบี่พื้นฐานมาจนถึงระดับตระหนักรู้และถึงระดับปรมาจารย์ทำให้เขาสามารถเข้าใจถึงการผสมผสานและเข้าถึงทักษะที่แยบยลนี้ได้อย่างรวดเร็ว ในตอนนี้เขาขาดแค่การฝึกปฏิบัติเท่านั้น ชิงสุยอ่านมันอีกครั้งและสลักมันนั้นไว้ในใจของเขา หลังจากค้นพบว่าชั้นที่หนึ่งมีทักษะศิลปะการต่อสู้หลักจากนั้นเขาลงไปยังชั้นต่อไปชั้นที่สองและที่สาม พวกมันนั้นคล้ายกันในแต่ละชั้นมีทักษะที่ดีขึ้นเล็กน้อย ถึงแม้ระดับของมันได้เพิ่มขึ้นแต่มันก็ยังคงเป็นทักษะระดับเซียนเทียน เป็นที่น่าเสียดายที่ชิงสุยไม่สนใจพวกมันเหล่านั้นและในขณะที่เขาพร้อมที่จะลงไปอีกขั้นหลังมองไปรอบๆเขาได้เห็นว่าคนที่อยู่ด้านล่างกำลังลุกขึ้นมาเดินกลับมา พวกเขาเป็นคนหนุ่มสาวและคนวัยกลางคน เวลาหมดลงแล้วไว้มาใหม่ในวันพรุ่งนี้ ชายชราคนที่ยืนอยู่ในชั้นที่สามยิ้มให้กับชิงสุยชิงสุยตกใจมากมันไม่เป็นความจริงใช่ไหมเขาเพิ่งเข้ามาที่นี้ในช่วงเวลาสั้นๆและเพิ่งอ่านเพลงกระบี่พื้นฐาน มัชนิมผ่านไปเท่านั้นขำได้ยิ้มอย่างอบอุ่นให้ชายชราคนนั้นและเดินขึ้นไป ในขณะที่หอตำรานั้นถูกสร้างขึ้นอยู่ใต้ดินการตกแต่งภายในเต็มไปด้วย ศิลาแสงที่ห้อยอยู่และไม่มีใครรู้ว่าเวลาในแต่ละวันผ่านไปนานเท่าไหร่ หลังออกจากหอตำราชิงสุยเห็นว่าท้องฟ้าได้เปลี่ยนเป็นมืดแล้ว และเขาได้ตระหนักว่าเขาได้ใช้เวลาทั้งหมดในการทำความเข้าใจ เพลงกระบี่พื้นฐานมัชนิมเขาหัวเราะขึ้นมาแล้วเดินจากไป
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ